เช้าของวันหยุดมื้อนี้ก็สิมานำเสนอเมนูไข่ดาวไข่ดาวมื้อนี้ก็สิพิเศษจักหน่อยเด้สิบ่พิเศษได้จั่งใดเนาะก็มีผู้ชายทอดให้กินตั้งแต่เช้าๆทอดทอดนี่โซระยาต้องยกโป้ให้คุณชายเลยเด้อจ้าไข่ดาวของเพิ่นนี่ก็สิกรอบนอกนุ่มใน
ไข่ ก็ เรื่อง ของ
ข้างๆหม้องไข่ขาวนั่นก็สิกรอบๆหม้องไข่แดงนั่นก็สินุ่มแล้วก็เป็นยางมะตูม
อร่อยมากทอดทอดอืม อันนี้กรอบๆข้างในเยิ้มๆ
มื้อนี้ก็สิบ่ได้กินแต่ไข่ดาวเด้ ตกมาช่วงบ่ายๆก็สิมีเดลิเวอรี่มาส่งน้ำแข็งใสอยู่หน้าห้องหยุดมื้อนี้คุณชายเพิ่นก็สิตื่นมาหุงข้าวแล้วก็สิทอดไข่ดาวสู่โสระยากิน
วัน แล้ว
ปกติน่ะวันหยุดก็บ่ได้ลุกขึ้นมากินข้าวแต่เช้าปานนี้เด้เพราะว่าตั้งแต่โสระยามีเบบีคุณชายเพิ่นก็เลยลุกมาหุงข้าวแล้วก็ทอดไข่ให้แบบง่ายๆหักแต่ว่าแซ่บเลยจ้ากับข้าวสวยฮ้อนๆก็สิละลายพริกป่นใส่น้ำปลาแดกแล้วก็ใส่บักนาวมะนาวดาวในมื้อนี้โสระยาก็สิเลือกอันที่ว่ามันเป็นยางมะตูมหั่นล่ะระหว่างไข่เป็ดกับไข่ไก่โซระยามักไข่เป็ดเด้อจ้าหม้องที่ว่าไข่แดงมันหลายดีนี่ล่ะเช้ามื้อนี้คุณชายก็บ่ได้เฮ็ดแต่กับข้าวให้กินเด้ส่งน้ำแดงมาให้นำแถมยังปาดบักหุ่งสุกมาให้พร้อมเรียบร้อยนี่แหละจ้าพี่น้องความสบายอีกอย่างหนึ่งแต่คุณชายเพิ่นฮู้ว่าโซระยามีเบบีให้เพิ่นเฮ็ดงานบ้านงานเรือนโซระยาก็ได้เฮ็ดน้อยลงนี่ก็เป็นความโชคดีของโซระยาอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้าทอดไข่ดาวในมื้อนี้โซระยาอยากสิบอกว่าแซ่บก็สิเว้าคำว่าแซ่บเปลืองแหน่จักหน่อยเด้อจ้าจังว่าแหละน้อมีผู้ชายเฮ็ดให้กิน
ก็ กิน ดี เพิ่น ไข่ดำ ระหว่าง ชอบ สิ แถม นี่ ตั้ง การ อัน นี่ ก็ ขนาด
เขาทอดไข่ดาวให้กินซื่อๆก็ยังชมว่าแซ่บเขาเปิดปลากระป๋องให้กินสิบ่ชมว่าแซ่บแซ่บซั่นบ่ข้าวเช้ามาในมื้อนี้ก็สิมาในชุดนอนนี่ล่ะจ้าสะอาดจังเฮาจากที่นอนมาก็มานั่งกินโลดฟันก็บ่ได้แปรงหน้าก็บ่ได้ล้างสวยคือเก่าหั่นล่ะเนาะพี่น้องตัวเองไปแล้วหนึ่งไข่ที่คุณชายเพิ่นทอดในมื้อนี้ก็สิมีสี่ฟองพากันกินคนละฟองครึ่งเหลืออีกฟองหนึ่งโซระยาก็กินตอนเที่ยงหั่นล่ะจ้าหยุดถ้าบ่มีธุระธุรังอิหยังก็บ่ได้ออกไปไสดอกพี่น้องกินแล้วก็นอนอยู่ห้องนี่ล่ะข้าวแล้วเรียบร้อยเฮาก็สิมาต่อด้วยของหวานเลยจ้าหุงหน่วยนี่โซระยาก็ซื้อมาตั้งแต่วันพฤหัสราคาสี่สิบบาทแต่ว่าซื้อมามื้อนั้นมันกำลังเริ่มเหลืองก็สิบ่ทันละสุกปานใด
ถ้า กิน คน ออก แต่ก็ ชม กลุ่ม ก็สิ สิเหลือ วัน สิ กิน บัก ใน หัก มัน เอามา
ฝานปอกกินมื้อนี้ก็คือว่าพอดีสุกกินถูกบ่นี่ว่าซั่นก็ขอแก้ใหม่เด้อจ้า
เอาเว้า สุกพอดีกิน
ที่โซระยาเลือกซื้อบักหุ่งสุกมากินก็เพราะว่าปกติก็เป็นคนขับถ่ายยากบ่ทันมีเบบี
ปกติ ตอน
สองสามมื้อโซระยาก็สิกินดีท็อกเทื่อนึงแต่ว่าพอมีเบบีโซระยาก็บ่ได้กินเลยเนาะจ้าได้ซื้อบักหุ่งสุกมากินแทนนี่ล่ะจ้าพี่น้องก็สิซอยในเรื่องขับถ่ายได้ระดับหนึ่งเลยล่ะมีประโยชน์ต่อร่างกายเฮาอีกตกบ่ายมามื้อนี้พี่สาวเพิ่นละมาเคาะประตูหน้าห้องรู้สึกว่าตั้งแต่มีหลานสิให้เพิ่นอุ้มนี่เพิ่นบำรุงดีคักขนาดเลยก็สิได้น้ำแข็งใสมาส่งโซระยาลูกชิ้นเชื่อมแบบหวานๆฉ่ำๆอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องกินน้ำแข็งใสเนาะจ้าพี่น้องเพชรบุรีนี่บ่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกตอนนี้ก็แยกบ่ออกเลยว่าตอนนี้มันฤดูใดกันแน่แต่ว่าใดๆคือน้ำแข็งใสถ้วยนี้แซ่บอีหลีน้องก็สิว่าโอ้ยโซระยากินอันใดแน่น้อสิว่าเจ้าของบ่แซ่บหั้นนะอยากสิบอกว่ากินอิหยังก็แซ่
หัก เลย มัน แถม เอา หู เพิ่นก็ แล้วก็ อากาศ แถว ณ หัก พี่ น้อง
บไปหมดเลย เบิ่งทรงคือสิใหญ่ไปหนาอยู่ดอก เอาอันใดแซ่บก็กินไปก่อนแหละเนาะพี่น้องใสถ้วยนี่เพิ่นก็สิขายราคาประมาณยี่สิบบาทนี่ละโสระยาว่าสรุปแล้วบ่ฮู้ว่าคุณป้าบำรุงแม่หรือบำรุงหลานหยุดมื้อนี้ก็บ่ได้เวียกอิหยังจักอย่างดอกเด้อจ้าพี่น้องแต่ว่าก็สิมีความสุขกับการกินและการนอนในมื้อนี้สิบอกว่านอนส่ำใดก็บ่พอจักเทื่อ
แข็ง ผลสรุป วัน หัก อยาก